เส้นฐานะง่ายค่ะ เส้นฐานะเป็นเส้นที่วิ่งจากเนินศุกร์ไปยังเนินพุธ
อ๋อได้ได้นี่อันนี้
เส้นฐานะนะคะเป็นเส้นที่วิ่งจาก นะคะเนินศุกร์ไปยังเนินพุธ แต่ไม่จำเป็นต้องวิ่งจากเนินศุกร์ไปยังเนินพุธก็ได้เดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่แล้ว เส้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดในนิ้วก้อย เนินนี้เรียกว่าขอโทษ ถ้าเป็นเนินนี้ เรียกว่าเนินพุธหมด จะตั้งจะนอนจะตั้งจะยังไงก็แล้วแต่แต่สำคัญที่สุดเนินพุธเนี่ยเอาไว้ดูตัววิกตอรี่ ถ้าเกิดเมื่อไหร่หมายถึงฐานะเปลี่ยนแต่บางทีมันไม่ต้องเข้ามาหรอกมันแค่อยู่ชายอาทิตย์นี้ก็ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องไปดูที่ไหนมีเส้นไหนเกิดที่นิ้วก้อยจบ ไม่ต้องไปดูแล้วบางทีมันไม่ได้วิ่งไปจากเนินศุกร์ก็มีมันเกิดขึ้นลอยๆเลย
ได้หมดของปลอมหมด ของจริงเก็บที่บ้านแล้ว
นะคะ มันไม่ต้องเข้าไปถึงตรงนี้หรอกนะคะแค่ตรงนี้ก็เรียกว่าเส้นฐานะแล้วแค่ล้ำเข้ามานิดเดียวบางทีอยู่ชายอาทิตย์ก็ได้แล้วเนี่ยอย่างเส้นนี้ก็ใช่แล้ว นะคะ เส้นนี้ยังอยู่เนินอะไรคะ ส่วนมากบางทีมันจะไม่เข้าไปริมนะมันจะอยู่แถวนี้ เนี่ย เส้นฐานะเนี่ยบางทีมันจะเข้ามาแค่นี้เองริมแค่นี้เอง นะคะเนี่ย อันนี้ลูกชายคุณมะลิใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ตอนนี้ การเงินของเขาดีแล้วนะคะดีแล้วแต่เห็นไหมฮะ มันยังไม่ขยับตัวเนี้ยจะขยับเข้าไปทางขวามือมากกว่านี้เห็นป่ะ เมื่อขยับเข้าไปมากจะเป็นวีหงายเข้าไปในแดนพุธมากขึ้น แต่ว่ามันยังไม่เข้าเต็มที่มันจะอยู่ประมาณนี้แต่เข้าไปแล้วล่ะเฉียดเฉียดเนี่ยฐานะเขาจะเปลี่ยน ฐานะเขาจะเปลี่ยนตอนนี้จุดอายุอยู่นี่ป่ะหรือดูไปนานยังคะ
อ๋อปีหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้24แล้ว
24แล้ว24เขาเข้านี่แล้วเขาได้เงินแล้ว
ค่ะ
นะ24ประมาณ25ฐานะก็ดีขึ้นเขาจะดีขึ้นไปเป็นเปาะๆนะแต่พอยิ่งมาอายุพอเข้าตรงนี้สิจะเข้าเต็มเลย จะเข้าไปลึกเข้าเนี่ย เขาก็ได้เงินตลอดแหละนะคะเนี่ย นี่ก็สินค้าเขาก็เริ่มจะใช้คำว่าดังได้ไหมใช้ว่าลูกค้าติดตลาดหรือได้รับการต้อนรับก็ได้ เข้าใจนะคะแล้วตัวนี้จากตรงนี้มันเห็นไหมอยู่ตรงนี้ตัวนี้มันจะขยับยิ่งใกล้เข้าไปอีก มันก็ใกล้ฐานะเข้าไปแล้วเกิดเครื่องหมายอะไรฮะ victory แต่ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ช่วงอายุตรงนี้ประมาณ28ประมาณ30เนี่ย ช่วงนั้นจะเอาเงินไปทำอะไรระวังจะโดนถูกเทนะ ถูกโกงอะไรช่วงนั้นน่ะต้องวางมือเป็นระยะนะ เนี่ยช่วงนี้ต้องเส้นนี้ต้องระวังเพราะฐานะโดนถูกตัด เส้นที่วิ่งจากเนินศุกร์เอาออกไปเลยนะคะเอาว่าเส้นที่อยู่ในเนินพุธเนี่ยนะคะ เหลื่อมไม่ต้องดูเหลื่อมเลยค่ะดูวีอย่างเดียวพอ ฐานะการเงินดีมากๆถ้าเกิด victory เกิดบน ไอ้ตัวนี้สงสัยต้องแก้เอางี้ถ้ามี victory เกิดบนเนินพุธนะคะ หรือชายนะคะริมเนินพุธ ใกล้ ค่อนมาทางเนินอาทิตย์เนี่ยก็ได้นะคะเกิดเครื่องหมาย victory เมื่อจุดอายุไปถึงฐานะ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี แต่ถ้ามีเส้นตัดให้ระวัง นะคะ เนี่ยอย่างเนี้ยเป๊ะเลย เห็นไหมฮะ เข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยชัดเลย เนี่ยพวกนี้เห็นไหมฮะพวกนี้เข้าไปแล้ว มือนี้จนที่ไหนอ่ะคุณดูสิ เห็นไหมฮะ เต็ม ของเราพอจะหาตัวหนึ่งส่องไก่ไข่มันใช่หรือเปล่าว่ามันรั่วหรือเปล่าพอจะหาตัวนึง คนนี้นับถ้วนไหม
อันนี้เป็นแม่บ้าน
แล้วสามีทำ
ผัวเป็นฝรั่ง
ฮะ
เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก3 คน ผัวเป็นฝรั่งไม่ทำอะไร
มือ ไม่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร เป็นแม่บ้าน
แต่ว่าลายมือเขาดีแต่เขาไม่ทำเขาก็เลยได้แค่เงินเดือนจากแฟนก็เท่านั้นเอง
ถ้าเขาทำเขาก็ได้
โอ้
แค่นี้ก็สบายแล้ว
<laughs> มือสวยอย่างกับมหาเศรษฐีแต่ไม่ทำ
เป็นผัวฝรั่ง
ก็เงินไม่ขาดไง
แต่เขามีเส้นอุปถัมภ์มาจากคนในบ้านเขา
ก็มือซ้ายไง
ใช่อ่ะ
นะคะเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ แสดงว่าแฟนเขานี้ต้องอยู่ระดับเงินเดือนเยอะสิ
ไม่รู้ตอนนั้นดู99 บาทได้มือเนี้ยมา
เห็นไหมฮะมือเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน แต่ว่าเขาไม่ทำ เขาก็ได้แฟนดีเขาก็สบายไป เกิดมาชาตินี้เสียดายมือนะ
เขาสบายแล้ว
อะ
เขาสบายเขา วาสนาดี ไม่ต้องปั้มตัวอาจารย์
ฮะ
อาจารย์แล้วที่วงดาวนี่คืออะไรที่วงเอาไว้เนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นช่วงที่เส้นตัดแล้วเขาก็พลิกขึ้น นะฮะ
เขาดาวดาว
ดีตั้งแต่เด็ก
คือช่วงนั้นเนี่ยนะคะช่วงนั้นเนี่ยนะคะเห็นไหมฮะ มีรอยประมาตรงนี้แล้วมาตัดตรงนี้ช่วงนั้นนะเขามีความรักแล้วก็ไม่สมหวังแล้วหลังจากนั้นชีวิตเขาก็ดีขึ้นมันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ได้ฝรั่งหรือเปล่าลืมถามเขาแต่มือเขาสวยนะคะเนี่ย คุณนับถ้วนไหมวีอ่ะ
โอ้
นี่ก็ใช่นะเนี่ยนี่แค่นี้ปีนะ มีเป็นพันเป็นหมื่นตัว
สามี
เห็นไหมบางคนเนี่ยวีขึ้นเยอะมากเลยนับไม่ถ้วน เนี่ยชีวิตคุณเหนื่อย เห็นไหมขณะเนี้ย พี่กำลังหาวีให้คุณวีจ๋าเธออยู่ไหน <laughs> วีบอกกูไม่ไป <laughs> ตรงนี้ขึ้นมาก็รู้ว่าไม่ได้อะไรมีเส้นตัดเห็นไหมฮะเนี่ย พอคุณจะหาได้แต่ละตัวนี่เหนื่อยเหมือนกันนะแต่คุณต้องเหนื่อยเหนื่อยไหม นะคะดีว่าคุณทำอาหารอะไรเป็นนะ คะ เห็นไหมฮะ ที่มาเมื่อต้นปีก็ เมื่อต้นปีได้อะไรมาป่ะ ได้ฟุกอะไรมาป่ะ เมื่อต้นปีได้เงินอะไรฟุกมาไหม ไม่ฟุก อะไรนะฮะ ไม่ก็นั่นแหละได้มาได้มาลูกให้มาเท่าไหร่คะ
อาจารย์กลับก่อนนะคะ
ค่ะลูกให้มาเท่าไหร่ฮะ ก็นั่นแหละถือว่าเอาไปเงินผิดปกติอ่ะ <laughs> ลูกให้มาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ให้ฟรีใช่ไหมฮะ นั่นแหละเหมือนถูกหวยนั่นแหละฟุกมานะเห็นไหมได้วี
เขาได้หุ้นมา
เขาก็ให้ก็นั่นแหละคือเครื่องหมายวิกตอรี่เป็นเครื่องหมายฟุก
ค่ะ
เครื่องหมายฟุก เทวดาก็ไม่ให้นานตัดออกซะอีก ให้ระยะสั้น <laughs> ให้ตัวเดียวระยะสั้น
ค่ะ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีจะไปมีอีกก็ต่อไปเห็นไหมฮะเนี่ยพอไปเทียบกับมือเนี่ยแล้วมัน เห็นไหมฮะ อ่ะ นะคะ